ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพิมกลับมาด้วย topic นะคะ ที่ทุกคนต้องให้ความสนใจแน่ๆเลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสิวค่ะ สิวนะคะเป็นปัญหาของเรามาตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ จนมาถึงสมัยทำงาน ก็ยังเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะ พิมเป็นสิวอุดตันบริเวณจมูกเยอะมากนะคะ แล้วก็มีสิวผดที่หน้าผากนะคะ รวมถึงสิวอักเสบนะคะ เม็ดแดงๆเนี่ย ตรงคางอย่างเงี้ยนะคะ มากผิดปกติค่ะทำให้พิมนะคะพยายามหา item นะคะ เกี่ยวกับการลดสาเหตุการเกิดสิว หรือว่า item ที่เราควรใช้ในช่วงที่เราเป็นสิวนะคะ ซึ่งพิมก็ได้มาเจอเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่ ตีดิง ตีดิง <laughs> เจลล้างหน้านะคะ ZiiiT wash นะคะ ตัวนี้พิมเห็นพี่ๆนะคะ Beauty Blogger หลายๆท่านนะคะ รีวิวนะคะ พิมก็เลยไปลองเอามาใช้ดูนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าจะช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่ล้างหน้าด้วยนะคะ เนื่องจากเขานะคะมี pH Balance นี่นะคะที่เขาบอกไว้นะคะ pH Balance คืออะไรก็คือ pH ที่มีค่า ห้าจุดห้า นะคะ ซึ่งจะทำให้อ่อนโยนต่อผิวนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เจ้า ZiiiT wash ตัวนี้นะคะ ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าสบู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เกิดการแพ้หรือระคายเคืองผิวหน้าเรานะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เขาบอกว่าเพียงหยดเดียวใช้ได้ทั่วทั้งหน้านะคะ ใช้คุ้มค่าถึง สองร้อย ครั้งนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือเวลาพิมจะใช้นะคะ พิมก็จะกดเนี่ยเนี่ยออกมาหนึ่งปั๊ม หนึ่งปั๊มคือใช้ได้ทั่วทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วน้องคนนี้นะคะ เขาก็จะเป็นแบบว่าเจลใสๆ อย่างอันเนี้ยดูว่าพิมอะใช้ไปประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วหมดไปแค่นี้เองนะคะ คุ้มมากๆ ช่วงที่พิมใช้นะคะ คือพิมก็จะทำให้หน้าเราเปียกก่อนใช่ไหม กดออกมาหนึ่งปั๊มใส่ฝ่ามืออย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะถูถูถูไปเรื่อยๆบนใบหน้าเรานะคะ มันก็จะมีฟองแบบฟองนุ่มๆออกมานะคะ เราก็ถูถูพี่มาจะถูเน้นตรงช่วงจมูกนะคะ ปีกจมูกตรงนี้ ตรงหน้าผาก แล้วก็ตรงคางนะคะ ก็คือช่วง T-zone นั่นแหละ มันก็จะช่วยให้สิวอุดตันของเรานะคะ บริเวณจมูกตรงเนี้ยหลุดออกมานะคะ รวมถึงลดความมันบนใบหน้าระหว่างวันนะคะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุของการเกิดสิวอีกด้วยนะคะ แล้วพี่หมาก็คือให้ความสนใจกับการที่เขาบอกว่าบำรุงผิวทุกครั้งที่ล้างหน้าใช่ไหมคะ ปกติเวลาที่เราใช้เอ่อโฟมล้างหน้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่แบบว่าช่วยลดสิวอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้หน้าเราเอียดเอียดนึกออกไหมเวลาเราล้างเสร็จแล้วหน้ามันจะแบบ เอียดเอียดอะ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบมันทำให้หน้าแห้งไปหรือเปล่านะคะ แต่เจ้าตัวเนี้ยเพนได้ทดลองมาแล้วนะคะ หลังล้างหน้าเนี่ยนะคะ หน้าเรายังคงความชุ่มชื้นเอาไว้อยู่นะคะ ไม่แห้งไม่เอียดนะคะ ซึ่งหมายความว่าหน้าเราอะค่ะจะไม่ขาดน้ำยังเก็บเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้อยู่นะคะ ค่ะ แล้วสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ หลังจากทดลองใช้มาประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็คือชอบมากๆ เนื่องจากว่า ความมันบริเวณ T-zone ของพิมอย่างเงี้ยลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ช่วงที่ว่าแต่งหน้าออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ ทดลองกับอากาศร้อนๆอย่างงี้นะคะ แล้วก็ช่วยคุมความมันบริเวณ T-zone ได้นะคะ อีกทั้งนะคะหน้าเราอะไม่แห้ง คือหมายความว่าเขาช่วยลดความมันคุมความมันใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ทำให้หน้าเราแห้งเป็นขุยๆลอกๆเหมือนเวลาที่เราใช้แบบว่า product รักษาสิวอย่างเงี้ยใช่ไหม เออแล้วที่สำคัญนะคะก็คือไม่แพ้นะคะ เนื่องจากพิมพ์เป็นคนผิวแพ้ง่ายใช่ไหมใช้อะไรมันก็จะแบบแดงๆเปื้อนๆอย่างเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าแบบว่ามันระคายเคืองใช้ไม่ได้นะคะ แต่เจ้าตัวนี้นะคะ ใช้มาแล้วชอบจริงๆคือมันไม่แดงใช่ไหมมันไม่แสบผิว แต่มันช่วยลดความมันลดปัญหาการเกิดสิว อย่างสิวอุดตันตรงจมูกพิมอย่างเงี้ยมันก็หลุดหลุดลอกๆออกไปนะคะรวมถึงสิวผดเนี่ยมันก็แบบตื้นลงนึกออกไหมที่มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยมันก็แบบบางลงอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะใช้ต่อเนื่องไปว่าผลลัพธ์จะได้ดีขึ้นแค่ไหนนะคะแล้วอะไรรู้ไหม ถูกมาก แค่ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ขวด สองร้อยมิลลิลิตร อันเนี้ยราคาแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ คุ้มมากๆนะคะ อีกทั้งมันยังหาซื้อง่ายนะคะ ตามท็อปส์นะคะ วัตสันบูธอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปหยิบน้องคนนี้มาใช้ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วน้อง ZiiiT wash คนนี้นะคะ ก็เลยเป็นเจลล้างหน้านะคะ ที่พิมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เนื่องจากพิมมาลองใช้เองแล้วประทับใจชอบนะคะ ลดสิวได้จริงๆ แล้วก็ยังบำรุงผิวหน้าไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็ไปลองซื้อมาใช้กันได้ แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงก็มาคุยกันได้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย